สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำการนะครับผมแชร์นะครับแล้วก็สอนนะฮะในการยกชิป IC ต่างๆนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นยกชิป IC ของ IC ภาคขยายนะครับผมของตัว HT21 ตัวนี้นะครับ ก็มีปัญหามาเนาะนะฮะก็ IC มันไหม้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้จะซูมให้ใกล้ๆให้เห็นชัดๆนะครับ ว่าเวลาการทำอะไรยังไงนะครับ โอเคนะฮะสิ่งที่เราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็คือ1เลยนะครับ ก็คือนี่นะฮะเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ ผมก็หาซื้อกันมานะครับ ผมราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ ลวดซับตะกั่วนะครับ ผมก็หาซื้อของดีๆนะฮะ แล้วก็ เป็น น้ำยาเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ ตะกั่วเหลวนะครับ เดี๋ยวเขาหาก่อนนะฮะ ตะกั่วเหลวนี่นะครับผมตะกั่วเหลวนะครับผมยี่ห้อนี้นะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ผมใช้ร่วมกับ ตัว ฟลักด้วยนะครับผมให้มันเหลวๆเนาะก็เอามาบีบไว้นะครับผมนี่ผมบีบไว้ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ เป็นตะกั่วอะไรนะครับผมแล้วก็หัวแรงนะครับผมใช้ยี่ห้อดีๆนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป่าออกกันเลยนะครับผมอันดับแรกก็คือ ทำความสะอาดจุดที่เราจะทำการบัดกรีออกก่อนนะครับผม ที่ เขาเรียกน้ำยาทำความสะอาดนะครับผมก็ใช้เป็นตัวทินเนอร์นะฮะ ทินเนอร์นะครับผมเป็นตัวสารละลายนะครับในการ ทำความสะอาดนะครับผม อันนี้ฝั่งนี้ปกตินะครับฝั่งนี้ไม่ปกติก็คือไหม้นะครับ โอเค ก็ทำความสะอาดนะครับผมไม่มีอะไรมากฮะ ทำความสะอาดไปก่อน เดี๋ยวมันก็ระเหยละลายออกไปนะครับ ก็จะไม่ได้ test ว่าพอเราลงเสร็จปุ๊บก็มีเสียงหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ดูก่อนนะครับผมเพื่อผมจะเปลี่ยนใจ โอเคครับผม มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเป่าเลยนะครับผมขอเปลี่ยนมุมกล้องสักนิดนึงนะฮะก็อาจจะถ่ายให้ใกล้ขึ้นนะครับผมให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะวิธีการทำนะครับโอเคสักครู่นะครับโอเคก็น่าจะเห็นชัดกันขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มเป่าแล้วนะครับ อ๋อสิ่งที่ต้องมีอย่างก็คือปลักคีบนะครับผมนี่นะฮะ ปลักคีบนี่นะครับผมที่ต้องมีนะครับ โอเคนะครับเริ่มเป่าเลยนะครับ <coughs> อาจจะโดนบ้างกระแทกบ้างต้องขออภัยนะฮะ ขอขยับนิดนึงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผมก็ทำความสะอาดด้วยลวดสับตะกั่วนะครับผม เพื่อให้ความสะอาดนะครับผมกับแผ่นปริ้นนะครับ ถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ทำความสะอาดนะครับผมโดยใช้สารละลายหรือว่าทินเนอร์เช่นเดิมนะครับ แอมตัวนี้เขาบิดโมโนมานะฮะ ตรงลายวงจรมันจะแปลกๆนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ไม่ต้องไปโฟกัสนะฮะ เอาโฟกัสเกี่ยวกับการทอด การเช็ด การทำความสะอาด แล้วก็การลงใหม่นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะ ลงอุปกรณ์ตัวใหม่แล้วนะครับผม เอามือลูบๆดูนะครับผมว่ามันเรียบร้อยหรือเปล่า โอเคนะครับ ต่อไปก็คือใช้เป็นตะกั่วเหลวนะครับผมในการ ลงตรงลายวงจรนะครับ โอเค ทั่วทุกขาแล้วนะครับผมก็เอาชิปขยายตัวใหม่นะครับ มาลงเลยนะครับผมมาวางนะฮะ ดูหัวดูฝั่งให้เรียบร้อยนะครับผมฝั่งนู้นคือด้านบนนะครับ ก็จะมีชิปขยายก็จะมีหัวบอกอยู่นะครับ แรงไปหน่อยฮะ โอเค หลังจากที่เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาเครื่องเป่าลมร้อนนะครับมาเป่าอีกเช่นเดิมนะครับ เป่าทีละฝั่งนะฮะ อะไรหล่นลงไปเอ่ย โอเคเช็คของด้วยนะครับผม ใช้ ประคีบช่วยกดด้วยก็ได้นะครับ เพื่อให้มันแนบสนิทนะฮะ ปล่อยสักแป๊บนึงให้มันเย็นนิดหน่อยนะครับ เราก็ยกออกนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไล่เป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค มั่นใจว่าทุกขามันติดแล้วเนาะ ก็ ทำความสะอาดครับผม โดยใช้เช่นเดิมนะครับ ที่ทำละลายนะครับผม ผมจะเช็คข้างล่างก่อนนะครับ เพื่อให้ความเย็นมันขึ้นมาทำให้ด้านบนเนาะ อุปกรณ์ต่างๆอื่นๆนะฮะ จะได้ไม่ร้อนนะครับ ก็คือเป็นการลดอุณหภูมิให้กับบอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็เช็คครับผมว่าตรงไหนจะหลุดหรือเปล่า ไม่มีก็ขัดเลยครับ อันนี้คือโรงงานปิงปองนะฮะ <laughs> ดูนะผมขัดนานขนาดไหนนะครับผม ขัดเพื่อที่จะเอาพวกเศษตะกั่วต่างๆที่เราเป่าไปแล้วมันไม่ติดกับขานะครับ ไม่ติดกับแผ่นปริ้นตะกั่วต่างๆเนาะ ให้มันหลุดออกไปนะครับผม โอเค มาแล้วก็เช็คนะครับผม โอเคนะครับ ขาทุกขา ปกตินะครับผม ไม่มีขาไหนช็อตกันเนาะ นี่นะครับ ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ โอเคนะครับผม เพื่อความชัวร์นิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะเอากล้องขยายนะครับมาส่อง เพื่อความชัดเจนนะครับ โอเค ชัดเจนนะครับผมไม่มีค่าไหนที่ติดกันเนาะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผม โอเค เป็นอันว่าใช้ได้ครับผมเรียบร้อยนะครับ ในการถอดชิปขยายโลชิปต่างๆนะครับผมแล้วก็การลงอุปกรณ์นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ลองเสียงให้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมไปทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่าบอร์ดนี้นะฮะก็มีการถอดอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามีการ bridge mono เนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการ ถอดแล้วก็ประกอบแล้วก็ test เสียงอีกทีนึงนะครับโอเคครับผมสาระสำคัญก็อยู่ตรงนี้นะครับผมในการยกชิปถอดชิปนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปจัดเตรียมพื้นที่แล้วมาฟังกันนะครับโอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ เชื่อมต่อ ลำโพงนะครับผมแล้วก็ใส่ขาปลั๊กที่ถอดออกนะครับแล้วก็เดินระบบ bridge mono ต่างๆเรียบร้อยนะครับผมนะฮะจัดการต่อฝั่งชุด sub แยกไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ชุดพัดลมนะฮะที่เขาติดตั้งมาตอนแรกเนาะก็ใส่ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการลองเปิด test กันดูนะครับว่าเสียงดังหรือเปล่านะครับ โอเคอันนี้คือพัดลมทำงานเลยนะฮะ นี่นะครับเปิดเพลงครับ โอเคมีเสียงตื้อนะครับ โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดเพลงนะครับ โอเคเสียงดังปกตินะครับผม
นะโม พุทธายะ นะมะภะคะเวสสุวรรณโน มหาราชา รุ่งเรืองร่ำรวยโด่งดังเจริญก้าวหน้า ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเดชฤทธา ม มตตามหามงคล หลวงพ่อช้าง ท่านสร้างเอาไว้
โอเคครับผมเป็นอันว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะฮะเอาพัดลมไปใส่กับที่เดิมก่อนนะครับผมเพื่อ ให้มันทำงานครบฟังก์ชันของเขานะครับ ถอดไฟออกก่อนเนาะ แล้วก็ ซิลิโคนเหลวครับผมเพื่อ ช่วยลดอุณหภูมินะฮะ แล้วก็ติดตั้งกับที่เดิมนะครับ ระวังนิดหนึ่งนะครับมีชุดโมนะครับเดี๋ยวไปทำให้เขาหลุดนะฮะ จิ๊บลงไหม ต้องใช้เครื่องมือช่วยเหลือนิดนึงนะฮะ โอเค อีกฝั่งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับนี่ เท่ดีนะฮะ เปิดไมค์ครับ โอเค
ทางใจ ให้แด่สาธุชน ท้าวรุ่งเรือง ท้าวร่ำรวยจงดล ให้พองภัยผ่านพ้น ลาผลจงมีจงดีดังใจ
เบสก็ไม่มีผลนะเพราะว่าเป็น bridge mono นะฮะ ก็ถ้าใครอยากจะ bridge mono เนาะผมก็ได้ทำการลงไว้แล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับผมก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมพิมพ์ว่าสอน bridge mono HT213G นะครับผม นะครับแล้วก็ลงท้ายด้วยครูพักลักจำนะครับผมก็เจอนะฮะ โอเคผมสำหรับคลิปนี้นะครับให้โฟกัสหลักๆก็คือที่ผมยกชิปขยายเนาะว่าผมยกยังไงและต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเทคนิคต่างๆนะครับผมถ้ามือใหม่ที่อยากจะหัดทำก็ทำประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับที่จะทำการเปลี่ยนชิปต่างๆนะครับผมว่าจะเป็นชิปบลูทูธชิปขยายแล้วก็อื่นๆต่างๆนานานะครับผมโอเคครับผมอุปกรณ์ดีๆนะครับ อุปกรณ์ดีๆของใช้ดีๆนะครับผมจะช่วยให้เราทำงานได้ smooth ยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
รุ่งเรือง ร่ำรวยเจริญ อัญเชิญ บารมียิ่งใหญ่ ของหลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอสถิตกลางใจ พ่อพระผู้มีแต่ให้ พระผู้ใจเมตตา